ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะวันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะผ่านไพ่ Seven of Pentacles นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลานะคะ ที่คุณมีทางเลือกต่างๆ มากมายในชีวิตเลยนะคะ หรือคุณบางคนนะคะอาจจำเป็นนะคะที่จะต้องเลือกนะคะ จะต้องเลือกแบบ เยอะเลยอะในชีวิตของคุณนะทุกอย่างเลยเหมือนกับแบบ จำเป็นต้องเลือกอะค่ะ ก็ขอให้คุณนะคะโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่ผลประโยชน์ชั่วคราวนะคะ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณแบบ เติบโตได้นะคะ จริงๆนะในช่วงเวลานี้เนี่ยมันเหมือนกับ คุณอยู่ในจุดที่สูงสุดแล้วของชีวิตอะเป็นบางคนนะคะเป็นแบบ อยู่ในระดับสูงมากๆแล้วทางเลือกไพ่ใบนี้คือมีทางเลือกเยอะมากๆอะ แล้วเหมือนกับแบบข้อเสนอแต่ละอย่างคือดีมากๆ แล้วคุณแบบเลือกไม่ถูกอะค่ะ ขอให้คุณโฟกัสนะคะว่าสิ่งที่คุณทำและพยายามมาจนถึงจุดนี้เนี่ยจริงๆแล้วตัวคุณต้องการอะไรกันแน่ แล้วอะไรอะสิ่งต่างๆ ข้อเสนอต่างๆของคุณอะ ที่คุณได้รับมาค่ะ มัน แมทช์กับสิ่งที่คุณต้องการหรือเป็นตัวตนจริง ๆ หรือเปล่า สิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ ในที่นี้นะคะ คือสิ่งที่จิตวิญญาณของคุณน่ะทำแล้วมีความสุขนะคะ จิตวิญญาณของคุณทำแล้วมีความสุขร่างกายของคุณทำแล้ว enjoy กับสิ่งนั้นไม่ได้ถูกกดดันโดยสภาพแวดล้อมไม่ได้ถูกกดดันโดยสภาพสังคมใดๆอ่ะคุณลองคิดดูว่า ถ้า เราไม่จำเป็นต้องหาเงิน ถ้าเราไม่จำเป็นที่จะต้องปกป้องใคร ถ้าเราไม่จำเป็นที่จะต้องดูแลรักษาใคร ถ้าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีบ่วงอะไรแล้วอะสิ่งที่คุณต้องการที่สุด คืออะไร เลือกให้ถูกนะคะ เลือกให้ดี เพราะว่า คุณรู้ดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มีผลกระทบทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันกระทบทั้งตัวคุณแล้วมันก็กระทบกับคนรอบข้างของคุณ มากๆ ยิ่งคุณยืนอยู่ในจุดที่กระทบ ผู้คนได้มากน้อยเท่าไหร่อ่ะ ยิ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์ยิ่งเป็นคนที่แบบมีกระแส จับอะไรก็เป็นกระแสนิดนึงอ่ะ นั่นอ่ะ บางคนส่วนมากนะคะ 90%ที่มาฟังคลิปนี้ค่ะ เป็นคนแบบนั้น เพราะคุณเป็นคนที่มีทางเลือกมาก เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณอาจจะได้รับ บางสิ่งบางอย่างที่ โอเคไม่พูดโอเคค่ะบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้อะนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วคุณเลือกให้ดีนะคะเลือกให้ดีถ้าคุณเลือกในสิ่งที่ดีนะคะด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ไม่ได้มีความอยากได้ไม่ได้มีความอยากมีอะความดีและเจตนาของคุณ สิ่งดีๆอะจะปกป้องคุณให้คุณเลือกในสิ่งที่ใช่สำหรับคุณแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณไม่ศรัทธากับสิ่งที่คุณทำไม่ศรัทธาในบุญไม่ศรัทธาในความดีอะแต่คุณทำบุญนะคุณทำความดีนะแล้วคุณคาดหวังว่าคุณจะได้มันกลับมา มันได้กลับมาเสมออยู่แล้วค่ะแต่มันอยู่ที่ว่า คุณจะมองเห็นมันหรือเปล่า นะคะมันได้กลับมาเสมอ ได้กลับมาเสมออยู่แล้วแล้วมันทำให้คุณมีสิทธิ์เลือกมากๆถึงตอนเนี้ย แต่ว่า บางทีอะค่ะ ยากเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะเราเข้าใจแต่ว่าถ้าคุณเลือกมันด้วยเจตนาที่ดีต่อตัวเองและเจตนาที่ดีต่อผู้อื่นนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใครอะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรมันจะเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดเสมอสำหรับคุณและเหมาะสมที่สุดเสมอสำหรับพวกคุณค่ะ แต่สำหรับคุณบางคนนะคะที่แบบ ที่ไม่ได้มีทางเลือกมากมายขนาดนั้นน่ะก็ขอให้คุณนะคะ โฟกัสกับสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆนะคะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ energy ของคุณอยู่กับสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆอ่ะคุณจะได้รับสิ่งเหล่านั้นมาแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นความอยากของคุณอ่ะมันจะต้องเป็นความอยากที่ไม่ทำร้ายตัวเองและไม่ทำร้ายผู้อื่นทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะคะแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณอยากด้วยกิเลส อยากด้วยความรู้สึกที่แบบ เต็มไปด้วยความ อิจฉาริษยา นั่นแหละค่ะสิ่งเหล่านั้นน่ะมันก็จะทำให้คุณได้เลือก กับสิ่งที่ มันแมทช์กับพลังงานที่คุณส่งออกไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะสิ่งเหล่านั้นแหละความคาดหวังของคุณนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่บล็อก นะคะสิ่งดีๆทั้งหมดที่คุณสมควรที่จะได้รับนะคะในอีกกรณีหนึ่งเนาะ นี่ไม่ใช่กรณีของคนที่มีทางเลือกแล้วถูก บังคับให้เลือกในบางคน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะขอให้คุณตั้งสติกันดีๆนะคะ คนที่เข้ามาฟังในคลิปแต่ละคนนะคะมีจุดยืนที่ไม่เหมือนกันในตอนนี้สถานการณ์ที่เจอกันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมว่าตอนนี้คุณยืนอยู่ในจุดไหนนะคะแล้ว มันเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราอ่านไปพูดไปมันจะเป็นของทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะเพราะ energy ตรงนี้เนี่ยมีทั้งหมด3หรือ4 energy จากผู้คนมากมายที่ส่งมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะก็ขอให้คุณรับรู้ไว้นะคะว่าบางส่วนก็อาจจะเป็นของคุณบางส่วนอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณส่วนที่เป็นส่วนของคุณนะคุณจะรับรู้เข้าใจแล้วแบบมันจะจึกขึ้นมาแต่ส่วนที่ไม่ใช่ของคุณนะมันจะไม่อยู่ในหัวของคุณค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะใช้สติอยู่กับการฟังนะคะเพราะว่าคลิปที่เราตัดให้มันสั้นลงอะ เราอยากจะให้ทุกคนนะคะมีสติในการฟังแยกแยะให้ออกเพราะฉะนั้นแล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะมันเป็นของคนพลังงานที่เป็นพลังงานโดยรวมที่ถูกส่งออกมานะคะมันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งหรือมันอาจจะใช่แต่มันก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเพราะแต่ละคนสถานการณ์ที่เข้ามาแตกต่างกันมากๆเลือกให้ดีคิดให้ดี นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะรู้สึกว่าแบบ ทำไมชีวิตของเราถึงเป็นแบบนี้นะคะมันอาจจะเป็นเพราะว่าความคาดหวังของคุณความอยากได้ของคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่คุณทำมันมาโดยตลอดอ่ะคุณบางคนทำจนแบบ มันถึงช่วงเวลาออกดอกออกผลมาแล้วอ่ะคุณทำด้วยทั้งชีวิตบางคนทำมาทั้งชีวิตอ่ะแล้วตอนนี้มันก็เหมือนกับเป็นต้นไม้ที่โตเต็มที่แล้วสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะคุณบางคนอยู่ในช่วง step ที่ทุกอย่างออกดอกออกผลแล้วคุณบางคนอยู่ในช่วง step ที่ มันเหมือนกับ ปลูกต้นที่ไม่ใช่อ่ะ คุณบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ ยังไม่ได้ปลูกอ่ะ อยากที่จะปลูกแต่อยู่ในจินตนาการว่าปลูกแล้วจะได้อะไรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันมี3 energy นี้เพราะฉะนั้นแต่ละคนต้องเลือกให้ถูกว่า energy ไหนที่เป็นของคุณที่คุณกำลังยืนอยู่ในจุดนี้จริงๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะแนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย